สบายดีป้าลุงพอพอสอนน้องมอสคือเก่าลุงเอ้ย อ่าตัว อันนี้สิเป็นเรือนพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่แต่กี้ป้าลุงเอ้ย เราเคยมาอยู่เรือนหลังนี้ตั้งแต่น้อยๆพู้นล่ะ เนี่ย เรือนที่เราอยู่แต่กี้ป้าลุงเอ้ย เอ้ สองหลังน่ะป้าลุงมันสิมีสองหลังแต่ยังน้อยนี่สิแล่นเล่นพวก แถวนี้แหละอยู่แถวน้อยนี่กกขาม ที่เราอยู่ตั้งแต่คราวแม่น้องมอสไปลงไทยป้าลุงเอ้ยอยู่นำเขาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ แต่ตอนนี้แม่ใหญ่เพิ่นก็บ่อยู่แล้วเพิ่นไป เพิ่นได้เสียแต่โดนแล้วป้าลุงเอ้ยพ่อใหญ่เพิ่นก็ไปเอาเมียอยู่บ้านนาคำนนนี่แหละ ฮะ ไปหายาย เนี่ยแต่กี้ น้องบิวบิวหรือบิว บิว นี่แหละเรือนสองหลังนี่แหละอยู่แต่กี้นะ เรือนแม่ใหญ่ตวด กับเรือนพ่อใหญ่พ่อใหญ่เพิ่นก็ผู้ไปขอเมียเราล่ะป้าลุงเอ้ย ขึ้นไปเอาเพิ่นมื้อนะ อันนี้ก็สิเป็นเรือนป้า ป้ากกหมากดอกหลายแท้ยายนะ เรือนเรือนเอื้อยแม่น้องมอสเองอันนี้นะ เออ อ้าวบักม่วงก็เป็น มื้อนี้ยายไปพาเพิ่นพามาซื้อบักถั่ว อ้าตัวกกหมากกันนะยาย
ป้าเอ้ยบักถั่วนี่อยู่บ่แก๊สแน่
บ่แม่นว่าปิ้งติยาย
เก็บคะแนนที่ห้าบาท
เอ้า
เก็บห้าบาท
สิบ สิบห้าบาท เอ้า เขาคิดอัน
ทำ
แม่ <laughs> เขาคิดว่าป้าปิ้งได้เอ้าว่ะ เขาคิดว่าป้าปิ้ง
ตายจังหน่อยมันแท้
ไปกรุงเทพบ่พอหามื้อ
ไปกรุงเทพแม่มันก็ไข่แหละ
<laughs>
ไปไว้มาไว้
เออไปไว้มาไว้
ไปเที่ยวอ่ะท่าน <laughs> ไปเที่ยวไปเที่ยว
อ้าหมอหอไว้
นะตะกี้คือผักหลายแท้แล้วอยากปลูกแหละ ป้าเบิ่งในผักป่ามันปลูกบ่รู้ไหม ปลูกบักถั่วตะกี้น่ะ เต็มเบิดถ้าเดินท่านี่แบบ เต็มเบิดเลยท่านี่นะแบบบ่มีหม้องว่างเลยบ่รู้ไงข้างพู้ก็แบบว่าเต็มเบิดเลย ป้ายังบักเล่นบ่ยาย ไปกรุงเทพไปเฮ็ดงานไปเฮ็ดงานสองมื้อฝึกงานมื้อหนึ่งเริ่มงานมื้อหนึ่ง
โคตรป้าเลยนะ
มันบ่ออกบ่ออกมันดินมันอันนั้น
เหี่ยวไปไหนเนี่ยบ่ได้ เก็บไปแม่ตัวน่ะ
ป้าตัว
ตัวตึงๆมันน่ะ
ถั่ว บักถั่วยังใหญ่นะ ตัว
ถั่ว ปีบ่ถั่วจังเลย
ตัวปี
ปี
เออ
ตัวปี
ถั่วปีแล้วก็มี
นี่เบิด
ถั่วปีแล้วก็มี
ปลูกไปปลูกคนเดียวอ่ะหมากแท้ๆอะไรก็ได้
เออ
มันตึงบ่ยายคือตึงคั่นเนี่ย
กินอยู่หวานๆได้
อุ้ยตึงลีรอฟาน
ถั่วผักหยา
หวานว่าซั่น
เออกินมาให้กินบ่
แซ่บได้
ก็บ่เชื่อนะ
หวานเนาะ
แซ่บถั่วปะ
มาบักใหญ่เนี่ย
หวานเด้อถั่ว
หวานมันรวย แล้วพอกพัดนะสุดยอด
อุ้ยหอละลาย
อืม มันตึง
แซ่บบ่ครับ
อืม
แซ่บถั่วกูน่ะเบิ่งกูน่ะมันนี่
ให้ ให้กินสักว่าแซ่บ
ตรงเตงตรงเตงอยู่นี่ ไม่ชอบมากข้าวนี่ก็บ่ซื้อ
อืมมันหวาน
อืมหวาน
กินหวานทดสอบได้
อืม
อืม เห็ดพัดนี่สุดยอดเลย
บักถั่วเขานั่น โอ้โหบักเนี่ยบักถั่วเขาบ่ได้กรอบคือบักถั่วเขาเด้อบักถั่วเขาเหนียว
เทคแงะตัวเขา
แม่แตกมาขายอ่ะ เหนียว
เราก็ปลูกกันเหมาะแม่แม่ครับบ่เลยนะ
โอ้ทำมือบักถั่วแบบนี้
ปุ๊บ
ต้นละพัน
หก เจ็ดหน่วยต่อ ต่อหาพัน
แม่เอ้ยเราใส่หน่อยแม่ว่าซะ
เจ็ดหน่อยห้าพัน เจ็ดหน่อยต่อสิบบาท
หน่วยไปสิบบาท
ว่านี่นะบักถั่วไม่แต่ เขาอยากซื้อมาเอาเด้อสูอัน
ถั่วนี้
บอกเขาเด้อ
อาบ้านนะ
เอาเอาป๊อกเอา
พอแล้วพอแล้ว
เอาอีกห้าสิบห้าบาท อีกเก็บหมดก่อน
ใคร ใครอยากซื้อนะ
อู้กินเบิดบ่ยายเนี่ยยาย
แค่นี้นะ
จำเนี่ยกินเบิดมันสิเหี่ยวพอแล้ว
ตับบ่บ่
บ่บ่ไป <laughs> ป่ามันบ่บ่ไป
เก็บไปเด้อ
อืม
เออค่ะอันนี้เนาะ
เอาไปเอาไปเขาลูก คือว่าอันอันไพ่บ่มาซื้อผู้ป้ามันแก่ไว้เอาแนวมัน
ปลามันแก่บ่
อืม มีคนมาซื้อผู้ขายว่ามีคนบ่มาซื้อผู้แบบ
อืม ย่างอยู่บ่ลุงเอ้ย
ของที่แม่มัน
นี่
ข้างใจหาหรอก
สองคู่นี่ก็เป็นกระสอบเลย
อันนี้มันคนละพันตัวนี้นะบอกคือกัน
เออแล้วคนละพันอยู่เนาะ
คนละพันบ่เนี่ย
เออมันสองสามมันเหงาสองสาม
อืมตัวนี้พันหนึ่งตัวนี้พันหนึ่งเนาะ
อืม
เออกับพันเดียวกันเดี๋ยวมันมีสองต้นนั่นนี่แหละ
เออ
อ่ะอ่ะ
พอละ
พอแล้วพอแล้ว
พ่อกับพ่อ ว่านี่นะ
งานจะพวก
อืม
ไปซื้อใช้ได้สิหาสิสิบห้าบาทแน่น่ะนะ
<laughs>
กระซองนะ
ได้หรอกคือมันหมูมี
เศร้าไปพันซะ
กินบ่เบิดดอก
โอ้นะหมดเลย
งามอีหลีเนาะ
ตามสามหน่วยกะ ไม่อยากเบิดถู
ตั้มสำกับ
โอ้สามสองหน่วยก็พอแล้วยาย
ตัวบักใหญ่เลย
อยากเอาปอกอันนี้แม่กูทำแม่
เสียหลายคน
เราก็อัน
แล้วป้าจะบ่เป็นเนาะป้า เพื่อคือ อันเหาะหอมต่อ
เอาเอาไปเอาไปใส่หยัง เพราะว่าเรามาซื้อนำเลาตลอดปะลุงเอ้ย
ที่คนแก่
ปลูกอยู่คุปี พวกบักถั่วแต่กี้น่ะปลูกบักถั่วบักแตงพวกมันแก้วมันหยังนี่หลายปะลุง
อ้ามันแก่อยู่คลองหวานหวาน
ยายว่าเรื่องมันแก้วอยู่คลองว่าซั้น มันเหยียบลงมาเอามากินอยู่ซะ ลงไปงมกับแป้ง
โอ้ยเพิ่นบ่กล้าเอาดอก
ก็เอา
อืม
เอาเขามาบิ๊กเด้เอา
เออบิ๊กน่ะเอาหลาย
เอาหลาย <laughs> เอาหมอน่ะเอา
เออ เออ คอยบ่ไปคอยบ่มีรถของครับบ่เอารถเลยบ่ไป
มาซื้อบักถั่วนำป้านำเอื้อยแม่น้องมอสปะลุงสิบห้าบาท เราอยู่นำเพิ่นตั้งแต่ยังน้อยพู้นแหล้วผู้นี้นะ
บ่ได้แล้วปะลูกเอ้ย
ผู้นี้แหละอยู่นำเรานะ แม่นเพิ่นเลี้ยงเรานะ
ผู้ป้าขายถั่วให้แล้วเลี้ยงน้องมดแต่ยังน้อยนะ
เออ
แม่น้องมดนี้ไปเฮ็ดงานตะกี้นะเพิ่นนั่นแหละเบิ่ง
อยู่ อันอยู่นำป้าเพิ่น
อืม เห็นแม่ใหญ่กับเพิ่นนั่นแหละเบิ่ง
อยู่นำแม่ใหญ่พ่อใหญ่นี่แหละ เจ้าบ่แบ่งมากินติยาย ป๊ามาฮอดบ้านแล้วฮอดเรือนแล้ว สิบห้า สิบห้าบาท
สิบห้าบาท
สิบห้าบาท สิบห้าบาท
สาวก็อัน
อันนี้เรายังบอกให้พอซื่อเด้อป้า
ดอก
อั่น มันปะลุงเอ้ย
เขาว่าพ่อ
คันบอกบ่พอจักสิส่ำใด
กินบ่เบิดเหรอ
เว้าอีหลีนี่ ขนาดน้องมดบอกให้เพิ่นพอเดะนะ
ทำไมบอกว่าพ่อ
คันบอกบ่พอจักสิได้ส่ำใดปะลุงเอ้ย แบบว่าเราก็ไปซื้อนำเพิ่นตลอด บางเทื่อเพิ่นก็เอาเงิน บางเทื่อเพิ่นก็บ่เอาเงิน
เออเมื่อเพิ่นก็มาให้กินเหมือนนะ
นี่ล่ะ มื้อนะ
มาให้กินแล้วก็เลยเอาเงินให้หลานซะเราป้าหายหมูเอาป้าหายเฮ็ดหยังเราอะ
เออ
กินโลดบักบี้เมื่อน่ะ ป้าครบตัวจ้ะแน่
เลาก็ให้กินตลอดนั่นแหละปะลุงเอ้ย
เอาให้อีก
เออ เพิ่นให้กินตลอด
ให้หลาย ปักซอกนี่เศร้าพันนั่น
อือฮึ โอ๊ย
เศร้าพันจึงได้บ่ได้
อือฮึ แพงบ่ลุงเอ้ยพี่นะ อันนี้
สั่งให้แล้วสิบบาท
สิบบาท เออ สิบบาท สี่ห้า สี่หน่วยสามหน่วยสิบบาท
สี่หน่วย
เออ เพราะว่าเราอยู่นำเพิ่นตั้งแต่ยังน้อยเพิ่นอยากตีเรานะแต่กี้น่ะยาย เพิ่นอยากตีเราแบบว่าเราบัดดื้อแหน่นะแต่ยังน้อยมอสเป็นคนที่แบบ หยอกหั้นนะ แบบดื้อแหน่นะเพิ่นบอกอย่าบ่ให้ไปเล่นแถวกลางบ้านเพิ่นบอกนะ
อืม
ลักไปทางป่าพู้นอ้อมไปทางป่าพู้นทางหลังเรือนพู้นอ้อมไป เล่นแล้วมาเพิ่นก็เสื่องไม้แส้ ใส่หลังเพิ่นเพิ่นแล่นตีเรา เราบัดเห็นก่อน <laughs> ปุ๊บ โอ้ย จับได้เพิ่นตีอีหลีเดะป้าผู้นี้น่ะ
อืมตีนี่แหละ
ตีแต่กี้น่ะเพิ่นตีอีหลี ย้านเพิ่นแต่กี้น่ะ ช่วงอยู่นำเพิ่น <laughs>
เผาแล้วของมัน
เฒ่าแล้ว
หาสิบกว่าเลย
ห้าสิบกว่าแล้ว ป๊าดโต
เผาได้ปี
เฮ็ดกินแซ่บเด้อป้าลุงเอ้ยเฮ็ดกิน
เดี๋ยวเราบ่ค่อยกินแล้วเราเฒ่าล่ะ
เลาบ่ค่อยกินบ่เฒ่าแล้ว
อือ
แต่กี้น่ะเพิ่นแม่นเฮ็ดกินกินกับเพ
อือผมมื้อนี้กินคือเก่ากาแฟน่ะ
กินกับ กินกะเพกินคือเก่า
เออ
กินแบบว่าจนเลือดดำแล้วกินนะกินกาแฟนะอ้าย
กินบ่กินบ่ได้แล้วกาแฟเราเดี๋ยว
บ่กินบ่ได้กาแฟ
กินคือเก่ากาแฟก็
อืมเป็นคนที่มักปลูกป้าลุงเอ้ย มักปลูกแรงแบบพวกมันพวกหยังแต่กี้นะเลาปลูกช่วงอยู่นำลาวแต่กี้น่ะส่ำสิกินยามหนาวนี่
อืม
พวกมันพวกหยังช่างมันยามมันขาดละ
แล้วมันขาดนะย่างบ่
อันเออยา
ฮอตเลย ตำกินกับอันผลปลาทูเนาะ
เออ อันนี้แหละผู้ตีเราตีเราแล้วแม่ใหญ่ยั่วเอาแต่แต่ยังน้อยนะ <laughs>
มีใหญ่กันแหละมีใหญ่ก็ผลิตใช้สิได้บ่
เออร้ายไปเล่นไสก็บ่ได้
เชื่อไม่เสกันแหละ
เออ
มาแล้วก็ต
หักี แบบว่าว่าง่ายก็แม่ใหญ่เลาคนเป็นคนแบบ ขี้โง่บ่ใหญ่
เออ
มักไห้เนาะ
เออ
แบบว่าเห็นนั่นป้าเพิ่นตีเขาป้าแกนตีน้องสิหั้นเด้
เออ
ผู้ชื่อสิชื่อสิอันนั้นเด้ ตีผู้นั้นแหละเลาก็ไห้
ไป
เลาบ่ให้ตีเลาแพงแรง
ลาลา
เออ เอาฮอดนี้น้องมอสสิขอลาไปคลิปแล้วป้าลุงฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตาม
ลากับลุง
ช่องน้องมอสแหน่เด้อป้าลุงถ้าว่าคลิปหน้าป้าลุงสบายดี